สูงๆลงช้าๆ ภาวนาหลายๆ ชนะลงมาเด้อก้องฟ้า
เอ้ย ยอดมาอะไรก็ เอ้ย
สู้ลูกสู้
กล้องยอดสุทธิ
145,000
ก้องฟ้าครับ ที่ลี่เลย
นะ การเดินทางนี่เยี่ยมมาก กับสุดยอดนะครับ
สุดยอดในการเดินทางครับ ก็ทำงาน
จังหวะสปีดโตจังหวะแรก ไปได้ดีนะ อุ้ย จังหวะบางหันก็เป็นตึกตัก
เออ
หม่องก็ดำๆ นั่นเบิ่ง
สีพันๆ สีพันๆ ลูก
เห็นบ่เนาะพี่น้องในกล้อง
วางไห้เอาปลายเดินจืดบ่ดึง ตกใจเบิด ข่อยไล่นำตั้ง 200
ครับ เบิ่งกันไปนะครับ เบิ่งกันไปเรื่อยๆ ท่าน
วางหางนิ่มๆเบาๆ
ครับ
ครับ
ตีเส้นขึ้นงาม รูปลักษณ์รูปแบบการลง สีสัมผัส สีรูปลักษณ์แบบแล้วก็ต้องเบิ่งกันไปเรื่อยๆ นะครับ
อ่ะ เบื้องต้นหางดีครับ